ในวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดหอพระ และเอกอัครราชทูตอินเดีย ทูลถวายต้นโพธิ์พุทธคยาซึ่งเป็นหน่อ จากต้นพระศรีมหาโพธิ์สูงประมาณเก้านิ้ว ให้ทรงปลูกในบริเวณหอพระ เพื่อความร่มเย็นเป็นสิริมงคลของชาวชลบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ทรงสายสูตรเททองหล่อพระพุทธสิหิงค์ณศาลากลางจังหวัดชลบุรี วันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยเก้า การแห่องค์พระ การปิดทองพระ สรงน้ำพระ การเจริญพระพุทธมนต์ ถวายภัตตาหารพระจึงเป็นงานประเพณีสงกรานต์ของชาวชลบุรี ที่สมบูรณ์แบบ ตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า เป็นต้นมา ในวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ได้เสด็จพระราชดำเนิน ถวายนมัสการพระพุทธสิหิงค์อีกครั้งหนึ่ง ทอดพระเนตรต้นพระศรีมหาโพธิ์และจัดสร้างศาลาลายรอบหอพระพุทธสิหิงค์ นี่ก็เป็นศาลาลายสามหลังนะครับบริเวณหอพระพุทธสิหิงค์ชลบุรีนะครับ ก็จะมีชื่อว่านาคนิรมิต สถิตสมพร บวรสวัสดิ์นะครับ
homelandchonburi ดอท คอม ศูนย์รวมบ้านมือสองคุณภาพ แห่งแรกของจังหวัดชลบุรี ค้นหาบ้านและที่ดินจังหวัดชลบุรีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท homelandchonburi ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท ชล property ดอท คอม